อืม
ดับบี้เห็นคนอยู่มิด ดับบี้ถือปืน
ดับบี้
ดับบี้ยิงเข้าหัว
ดับบี้ดับบี้ดับบี้
ดับบี้รอด
ไอ้เหี้ยกูต้องเคลียร์ซ้ายก่อน
นี่นะ ลบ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 
เจ็บเจ็บเจ็บเริ่มไฟช็อตไอ้เหี้ย
เลย
ไปบีกัน เอ๊ะ
เอื้อ
โดนเกิน
เฮ้ย
ไม่ใช่เกมผีนะเพื่อน
ใครกรีดไว้เหี้ยกรีดเป็นตุ๊ดเลยสัตว์
ไม่ควร
กูช่วยแฟด
ผมพูดว่าอะไรนะ
ช่วยแฟด
ใครนะ
ไอ้ไก่เพื่อนมึงยิงดิโอ้โหยิงก็ไม่โดน โอ้โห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 จมไอ้จม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไก่เหี้ย
เฮ้ยเอ้า โอ้ยมีคนปล่อยผมตาย
เหลือไปเหี้ยเสียวจึกดิจึกแรกเนี่ย
เพื่อนเพื่อนทรยศ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่รู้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  โอ้ยศพปิว
เออ ไม่ก็ฟังให้เข้าใจก่อนสิ แล้ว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 นั่นแหละเขาอ่ะก็ คือคือคือเขาอะอยากอยาก
ไดมอนด์มัน ทำทำไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
อยาก
ไอ้ยมันเต้น
อยาก
เหี้ย
มันเต้น
อยาก
อะไรกันเนี่ย
มันเต้นเยอะ
คือคือ